จริงๆแล้วเนี่ยร่างทรงเนี่ยมีจริงไหมคะอาจารย์
ร่างทรงนี่ต้องบอกว่าต้องแบ่งเป็นประเภท จะตอบว่าจริงหรือไม่จริง ต้องฟังประเภทของร่างทรงให้จบก่อน ประเภทที่หนึ่งร่างทรงปลอม
ค่ะ
ร่างทรงหลอกลวง
อืม
ร่างทรงลวงโลก ก็คือไม่มีอะไรมาประทับทรงทั้งนั้นแหละเป็นตัวของเขาล้วนๆ มาเปิดตำหนักทรงเพื่อหลอกเอาเงินเอาทรัพย์สินของคนที่เข้าไปหา
ค่ะ
อันนี้บาปติดกรรมนะ ส่วนใหญ่ถามว่ามีกันเยอะไหมก็มีเยอะเช่นเดียวกัน ก็จะเนี่ยถูกจับถูกดำเนินคดีกันไปเพราะว่าร่างทรงปลอม หลอกว่าเป็นองค์นั้นองค์นี้ไปทั่วแล้วก็ไปหลอกเอาเงินเขา นี่บาปบ้างนะติดกรรม ถ้าเกิดว่าใครกำลังทำอยู่เป็นร่างทรงปลอมอย่าไปทำนะ ก็จะบอกว่าให้เลิกทำนะ ไม่ดีร่างทรงปลอมนี่คือประเภทที่หนึ่งคือไม่มีอะไรมาทรงอ่ะ คือหลอกเป็นการแสดงว่างั้นเถอะ
ค่ะ
ประเภทที่สอง เป็นอาการป่วยทางจิต
อืม
ก็คิดว่าตัวเองมีองค์ แต่ไม่ได้มีเป็นแค่การป่วยทางจิตรู้สึกว่าเป็นอาการทางประสาท คือออกแนวหลอน ตรงนี้อาจจะมาจากจิตของคุณเองหรือคุณเคยเสพยาเสพติด จนคิดไปเองว่าตัวเองมีร่างนั้นร่างนี้เทพนั้นเทพนี้เข้ามาประทับทรง อันนี้ก็น่ากลัวเราไม่รู้ว่าเวลาป่วยทางจิตจะทำอะไรได้มั่งไปเชือดคอคนไหม ไปโวยวายอะไรหรือเปล่า ก็จะเป็นอย่างนี้ประเภทนี้จะไม่ค่อยเปิดตำหนักหรอก แต่จู่ๆก็จะเหมือนมีทรงมาแสดงอาการเป็นอย่างนั้น ในสถานที่ต่างๆทุกที่ตลาดก็อาจจะขึ้นได้ของอาจจะลงได้ ไปในพิธีกรรมต่างๆก็อาจจะลงได้แต่ไม่ได้ทรงจริงเป็นแค่อาการป่วยทางจิต เป็นอย่างนั้นเหมือนพอป่วยทางจิตปุ๊บ มันจะเป็นคนจิตอ่อนบางคนก็กลายเป็น สื่อต่างๆก็จะบอกว่าเป็นอาการอุปทานหมู่บางทีไม่อุปทานหมู่อุปทานเดี่ยวก็มีแล้วแต่เขา ส่วนมีประเภทหนึ่งคือประเภทที่สามประเภทที่สามก็จะเป็น คนที่เป็นมนุษย์เกิดมาแล้วจิตอ่อน ไม่ว่าจะองค์ใดวิญญาณผีหาซาตาน ตนไหนลงได้เลย อย่างเช่นเราเห็นตามหน้าหนังสือพิมพ์ตามข่าวต่างๆทาง ช่องต่างๆที่เขาออกมา
ค่ะ
จู่ๆตำรวจกำลังทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วก็ทำแผน เขาเรียกว่ายังไง พาไปในสถานที่เกิดเหตุ มีการเกี่ยวกับการฆาตกรรมอะไรก็แล้วแต่ ก็จะมีวิญญาณ จู่ๆก็จะมีวิญญาณ สิงเข้าไปในคนใดคนหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นแล้วชี้เป้าให้ตำรวจว่า เขาถูกฆ่าตายที่ไหนอย่างไรเป็นแบบไหน วิธีการฆ่ายังไงแล้วบอกได้ตรงเป๊ะๆจนคนร้ายต้องรับสารภาพเพราะกลัวผี กลัวบาปหรือตำรวจไปดูแล้วอุ้ยมีคราบเลือดตรงนี้จริงๆตำรวจบอกตกใจเป็นไปได้ยังไงวิญญาณอันนี้คือวิญญาณเข้าจริงอันนี้เป็นร่างจริงแต่ไม่ได้เป็นร่างโดยตรงเป็นร่างโดยไม่เจตนาเพราะเป็นมนุษย์จิตอ่อน ไม่ว่าจะเป็น ดวงจิตของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือดวงจิตของวิญญาณอะไรต่างๆที่เป็นผีเป็นสัมภเวสีก็จะเข้ามาได้ง่ายเช่นเดียวกัน อันนี้เขาเรียกว่ามนุษย์จิตอ่อนสามารถที่จะให้วิญญาณอะไรมาเข้าร่างได้ ประเภทที่ 4 ร่างทรงจริง
ค่ะ
เพื่อลงมา เพื่อเกิดมาเนี่ยเพื่อรับใช้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ของบรรพบุรุษ ไม่ว่าจะเป็นถ้าเป็นทางอีสานก็มีหลายแบบนะ อาจจะ มีเยอะ มีหลายๆอย่างคืออาจารย์ไม่อยากไปพูดเจาะจงมากแต่มีหลายๆอย่างแต่เขาเป็นร่างทรงจริง ไม่ได้เน้นหาผลประโยชน์เน้นช่วยคนอย่างคนเจ็บไข้ได้ป่วยวิญญาณตรงนี้ ก็จะมาเข้าร่างนี้ที่อยู่เปิดเป็นน้ำหนักเป็นบ้านเป็นอะไรได้สามารถชี้แนะแนวทางในการสร้างบุญหรือไปนวดไปสัมผัสด้วยมือด้วยอะไรก็แล้วแต่แนะนำยาเป็นยา ที่บอกยาผีบอกหรือยาร่างทรงบอก ไอ้ตรงนี้เขาเรียกร่างจริงไม่ได้หาผลประโยชน์ใดๆ
ค่ะ
ช่วยเหลือเพื่อมนุษย์ด้วยกันแต่ถ้าเกิดว่าเขาจะช่วยเหลือทำนุบำรุง ตำหนักบำรุงบ้านตรงนั้นก็ได้เช่นเดียวกันร่างทรงตรงนี้ก็จะได้อยู่ได้เหมือนกัน ก็มีอย่างร่างทรงบางร่างก็มีเงินอยู่แล้วก็ไม่ไปเอาเงินเขาให้มาก็ไม่เอา นี่เขาเรียกว่าร่างทรงจริง อีกประเภทหนึ่งก็คือ เป็นม้าทรง ม้าทรงกับร่างทรงก็คล้ายๆกัน แต่ม้าทรงเนี่ย ส่วนใหญ่ถ้าเราเห็นในทางภูเก็ตเขาจะมีถ้าถามว่าตรงนี้เป็นม้าทรงเป็นร่างทรงจริงไหมอาจารย์ต้องตอบว่าจริง ต้องขอยืนยันว่าจริงเพราะว่า ใช้คำว่าคงไม่มีใครบ้าไปเอาเหล็ก เอาอะไรมาแทงปากอะไรให้ปากตัวเองแก้มโหว่หรอกไม่มีใครทำถ้าไม่มีร่างจริงๆมันเจ็บปวดมากนะบางคนก็ไปโจมตีว่าเขา ติดยาบ้างอะไรบ้างไม่มีหรอกเรื่องนั้นอ่ะไอ้เรื่องใครจะเสพยาใครจะสูบบุหรี่ใครจะกินเหล้าหรืออะไรมันเป็นเรื่องส่วนตัวของแต่ละคนร่างทรงบางคนเขาปฏิบัติดีก็มีนะม้าทรงอ่ะ แต่ตรงนี้คือเขาไม่ได้มาแทงมั่วนะไม่ใช่มาแทงทุกวันโชว์อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ไม่ใช่ แต่ตรงนี้เขาทำเฉพาะเทศกาลกินเจ ทางประเพณีของเขาเขาทำเพื่ออะไร รับความเจ็บปวดแทนมนุษย์ที่ทำบาปกันมาในการกินเนื้อสัตว์ฆ่าสัตว์อะไรต่างๆตรงนี้รับความเจ็บปวดแทน เข้าใจไหมนี่คือประเพณีของเขาแต่ถ้าเกิดบางคนมันมีนะมันมีก็คือมันอยู่ในประเภทที่หนึ่งคือร่างทรงปลอม
ค่ะ
โชว์คล้ายๆม้าทรงแต่เป็นของปลอมก็คือเอาลิ้นหมูมาคาบแล้วมาเชือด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 แต่เป็นลิ้นหมู อันนี้คือหลอกลวง
ค่ะ
ร่างทรงทั้งหมดถ้ารวมกับม้าทรงก็คือร่างทรงมีทั้งหมด5ประเภท
ค่ะ
ก็อยากให้ ท่านผู้ชมที่กำลังชมอยู่ในขณะนี้ที่อาจารย์โชไขข้อข้องใจว่าร่างทรงมีทั้งหมดกี่ประเภทก็ได้โปรดคิดและพิจารณาว่าอันไหนเป็นร่างทรงจริงร่างทรงปลอมและวิธีการสังเกตร่างทรง อย่างยกตัวอย่างเช่น ถ้าเขาบอกว่านี่คือเป็นร่างทรง เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ซึ่งสายเราเนี่ยให้ความศรัทธาเคารพนับถือเสด็จเตี่ยมากในสายฆราวาสธรรมของอาจารย์โช ถ้าใครบอกว่าเป็นร่างทรงเสด็จเตี่ยอาจารย์จะบอกว่าให้ทดสอบ วิธีการทดสอบไม่ใช่ไปต่อยเขาไปรุมกระทืบเขา เอาบุหรี่เอาธูปอะไรไปจี้เขาให้เขาเจ็บปวดไม่ได้นั่นผิดกฎหมายนะทำร้ายร่างกายเขาแจ้งความตำรวจจับเราได้
ค่ะ
แต่วิธีการทดสอบง่ายๆเลยให้สนทนาภาษาอังกฤษ คุยภาษาอังกฤษเยอะๆกับร่างทรง
อืม
ถ้าร่างทรงเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์สามารถสนทนาภาษาอังกฤษกับเราได้แสดงว่ามีโอกาส เป็นร่างจริงได้เพราะเสด็จเตี่ยท่านเรียนอยู่ที่ประเทศอังกฤษ ท่านต้องเก่งภาษาอังกฤษถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าพูดไม่ได้ ร่างทรงนี้มีโอกาสปลอมสูง นี่คือวิธีการเทคนิคง่ายๆแต่ไม่ไปทำร้ายเขาแค่ทดสอบ
ค่ะ
เราไม่ไปดูหมิ่นเหยียดหยามใครแต่ในความเป็นจริงแล้ว ถ้าเป็นร่างทรงเสด็จเตี่ยจริงๆต้องสนทนาภาษาอังกฤษได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ